ฝากผลงานเพลงนะคะ พิเศษพี่น้องทุกคนค่ะ ก่อนสิปิดไลฟ์นะคะ จากชัยภูมิเมืองผู้กาพ่อพญาแลคอนสวรรค์บ้านเกิดของแม่ วันนี้มาไกลจากถิ่นแรมร้อน หอบเอาความฝัน มุ่งหน้าสู่เมืองอุดร ใต้ชายคาหัวหน้านกพงศกร ผู้ให้เพ็ญผกาได้มีวันนี้ บอกเคยลืมคุณแม่พ่อที่หนุนและเชียร์เรื่อยมา ผู้อยู่เบื้องหลังอยู่กี่เพ็ญผกา จะขอบูชาจนชั่วชีวี นายห้างพิรุณกรพานิชพลช่วยหนุนอีกที ร่วมกันสรรสร้างผลงานดีๆยูกิคนนี้บ่ลืมพระคุณ อบอุ่นทุกครั้งเมื่อแฟนฟังให้ความเมตตา ขอบคุณแฟนๆยูกิเพ็ญผกา ที่ท่านเมตตาให้ความเกื้อหนุน ได้ยืนตรงนี้ เพราะแรงใจ จากแฟนเป็นทุน ที่คอยเชียร์และคอยค้ำจุนบ่ลืมพระคุณ ผู้คอยผลักดัน จะกี่คืนวันจะสร้างผลงานในทางด้านศิลป์บนเส้นทางของศิลปิน
ฮัลโหลค่ะ
ให้แฟนชื่นชมบ่เลือนจางหาย
ค่ะ
แม้นชีพยังมีขอทำหน้าที่ไปจนมาลาย
ค่ะค่ะ
ฝากชื่อยูกิไว้ในอ้อมใจ สาวหมอลำใหม่ยูกิเพ็ญผกา ขอบคุณดาวจากแม่การค่ะ เพลงนี้ม่วนอีหลีขอบคุณนะคะ เดี๋ยวสิปล่อย เร็วๆนี้นะคะ Coming soon แม่นบ่ค่ะ
เดือนมิถุนายนเนี่ย
ภายในเดือนมิถุนายนนี่แหละค่ะพี่น้อง
ขอบคุณ คุณโชติมา
พรุ่งนี้
ขอ
ค่ะดาว 200 ดวง
เจอกันนะคะที่อีซูซุร่มเกล้านะคะ ขอบคุณดาวค่ะ อบอุ่นทุกครั้งเมื่อแฟนฟังให้ความเมตตา ขอบคุณแฟนๆ ยูกิเพ็ญผกา ที่ท่านเมตตาให้ความเกื้อหนุน ได้ยืนตรงนี้ เพราะแรงใจจากแฟนเป็นทุน ที่คอยเชียร์และคอยค้ำจุน บ่ลืมพระคุณผู้คอยผลักดัน จะกี่คืนวันจะสร้างผลงานในทางด้านศิลป์ บนเส้นทางของศิลปิน ให้แฟนชื่นชมบ่เลือนจางหาย แม้นชีพยังมี ขอทำหน้าที่ไปจนมลาย ฝากชื่อยูกิไว้ในอ้อมใจ สาวหมอลำใหม่ ยูกิเพ็ญผกา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่น้องทั้ง 1,500 คนที่มาให้กำลังใจ แล้วก็ขอบคุณดาว 1,143 ดวงนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะคะ ขอบคุณหัวใจรัวๆ ขอบคุณอีพ่ออีแม่พี่น้องสุคนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกความห่วงใย แล้วก็มื้ออื่นเจอกันนะคะ ที่อีซูซุร่มเกล้านะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเจอกันที่หน้าเวทีได้นะคะ แล้วก็ผู้ใดที่บ่สะดวกมาหรือว่าอยู่ไกลก็เดี๋ยวจะแชร์ไลฟ์สดให้ดูนะคะ ขอบคุณ